สำหรับโจทย์ข้อที่ 12 นะคะ จะเป็นโจทย์พันธุศาสตร์เชิงคิดวิเคราะห์นะคะ ข้อที่ 12 เนี่ย การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมในส่วนของสีขนแมวนะคะ ระหว่างขนสีดำแล้วก็ขนสีเทาค่ะ 12.1 นะคะ เมื่อทำการผสมระหว่างแมวสีดำกับแมวสีดำคู่ต่างๆ พบว่าเขาเนี่ยให้ลูกสีดำทั้งหมด ท่านสามารถสรุปได้หรือไม่ว่าสีเทาเป็นลักษณะด้อย ถ้าเกิดว่าเจอโจทย์แบบนี้นะคะ เราก็จะต้องแยกออกเป็น 2 กรณีด้วยกันค่ะ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ในการเขียน เราจะแยกออกเป็นทั้งหมด 2 กรณีค่ะ ในกรณีที่1เนี่ย เราจะให้สีมีสีดำนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่1นะคะ กรณีที่1เราก็จะให้สีดำเป็นลักษณะเด่นค่ะ อันนี้เราจะให้สีดำเป็นลักษณะเด่นนะคะ ส่วน A เล็กเนี่ยก็คือลักษณะด้อยหรือว่าสีเทานั่นเอง และส่วนในกรณีที่2นะคะ เป็นกรณีที่สลับกัน นั่นก็คือเราจะให้สีเทาค่ะ เป็นลักษณะเด่น แล้วก็ให้สีดำเป็นลักษณะด้อยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็มาแทนแต่ละตัวว่าอะไรได้สีอะไรบ้างนะคะ ในกรณีที่1ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ยก็จะได้สีอะไรออกมานะคะ ได้สีดำออกมา A ใหญ่ A เล็กค่ะ เราก็จะได้สีดำ สุดท้ายค่ะ A เล็ก A เล็ก เราก็จะได้เป็นสีเทานะคะ ในกรณีที่2ค่ะ กรณีที่ให้สีเทาเป็นลักษณะเด่นนะคะ ดังนั้น A ใหญ่ A ใหญ่ค่ะ ก็จะให้ออกมาเป็นขนสีเทา และ A ใหญ่ A เล็กค่ะ จะให้ออกมาก็เป็นขนสีเทาค่ะ สุดท้ายนะคะ A เล็ก A เล็กก็คือขนสีดำ เราก็จะแยกคิดออกเป็น2กรณีด้วยกันนะคะ ในกรณีที่1 ในกรณีที่1ค่ะ ในกรณีที่1นั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าให้ A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ยเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ A เล็กเท่ากับสีเทา ตามโจทย์ตามเงื่อนไขของโจทย์นะคะ เขาบอกมาว่าถ้าเกิดว่าเอาสีดำค่ะ ผสมกับสีดำ ลูกที่ได้เนี่ยเขาก็จะเป็นดำทั้งหมด ดำทั้งหมดนะคะ ในกรณีที่1 โอเคค่ะ เราให้ A ใหญ่เป็นสีดำนะคะ ดังนั้นตัวนี้ค่ะ สีดำตรงนี้เนาะมันก็จะได้ออกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ค่ะ ส่วนสีดำอันที่ 2 มันก็จะได้ออกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่นะคะถ้าเราให้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ แล้วก็ A ใหญ่ A ใหญ่ แล้วเขาก็จะได้อะไรคะ ให้สีดำทั้งหมด ตัวนี้เราก็จะให้แมวที่เป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ในส่วนกรณีที่ 2 ค่ะ ในกรณีที่2เนี่ยเป็นในกรณีที่ว่าเราให้ A ใหญ่ค่ะเป็นสีเทา และ A เล็กค่ะเป็นสีดำ เรามาดูกันค่ะว่าการที่มันจะเป็นสีดำได้แนะนำมันจะมีจีโนไทป์ก็คือ A เล็ก A เล็กนะคะ อันนี้เราก็เอามาใส่ แล้วก็สีดำ A เล็ก A เล็ก จับคอร์สออกมาค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น A เล็ก A เล็กนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถสรุปได้ค่ะ อันนี้เนาะเราจะไม่สามารถสรุปไม่ได้สรุปไม่ได้นะคะว่าสีเทาเนี่ยมันเป็นลักษณะเด่นค่ะ อันข้อที่1นะคะเราสรุปไม่ได้ สีเทาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเดอาจจะเป็นลักษณะด้อยหรือว่าลักษณะเด่นก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ สามารถเป็นได้ทั้ง2กรณี ถ้าเกิดว่าเป็นอันที่2ค่ะ 12.2 เมื่อทำการผสมค่ะระหว่างแมวสีดำกับแมวสีเทาคู่ต่างๆนะคะ แล้วให้รุ่นลูก F1 ค่ะเป็นสีดำแล้วก็สีเทา ท่านสามารถวิเคราะห์การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของขนแมวได้หรือไม่นะคะ เรามาดูกันก่อน จากตอนแรกเขาบอกว่าอันนี้เป็นขนสีดำใช่ไหมคะ ขนสีดำคอสกับสีเทาได้สีอะไรออกมาบ้าง เขาบอกว่ามีทั้งสีดำแล้วก็มีทั้งสีเทาค่ะ มีทั้งสีดำแล้วก็มีทั้งสีเทานะคะ ในกรณีที่1ค่ะ กรณีที่1เนี่ยเราจะให้ A ใหญ่ค่ะ A ใหญ่ยีนเด่นเป็นสีดำแล้วก็ A เล็กค่ะเป็นสีเทา ในกรณีที่2ค่ะ ก็คือว่าเราจะให้ A ใหญ่ก็คือสีเทาค่ะ A ใหญ่คือสีเทา ชึบ A ใหญ่เป็นสีเทา แล้วก็ A เล็กค่ะเป็นสีดำ เดี๋ยวเรามาลองหากันนะคะ เราก็จะใช้จีโนไทป์ตรงนี้แหละในการหา ในกรณีที่1นะคะ A ใหญ่สีดำ A เล็กสีเทา การที่มันจะเป็นสีดำได้เนี่ยจะต้องมี2กรณีเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ แล้วก็ A ใหญ่ A เล็กใช่ไหมคะ แต่พอเรามาเป็นวิเคราะห์ที่รุ่น F1 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น F1 จากรุ่น F1 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขามีสีเทา ซึ่งสีเทาค่ะมีจีโนไทป์ก็คือ A เล็ก A เล็กนะคะ สีเทาเป็น A เล็ก A เล็ก ดังนั้นสีดำที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ มันก็ควรจะเป็น A ใหญ่แล้วก็ A เล็ก จากนั้นตรงนี้สีเทา สีเทามีเพียงจีโนไทป์เดียวเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือ A เล็กแล้วก็ A เล็กนะคะ สีดำ สีดำที่เกิดขึ้นก็จะเป็น A ใหญ่แล้วก็ A เล็ก ในกรณีที่ 2 ค่ะ ในกรณีที่2เนาะ เราก็จะได้มาว่าถ้าให้เราให้ A ใหญ่เป็นสีเทาแล้วก็ A เล็กเป็นสีดำ การที่มันจะเป็นสีดำอะค่ะ เขาจะมีจีโนไทป์ก็คือ A เล็ก A เล็ก อันนี้เป็น A เล็ก A เล็กนะคะ คอสกับไข่ สีเทาอะค่ะจะมีอยู่ 2 กรณีด้วยกัน ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ แล้วก็ A ใหญ่ แล้วก็ A เล็กนะคะ เรามาดูตรงนี้ว่ามันได้สีดำออกมาใช่ไหมคะ ถ้าได้สีดำออกมาแบบนี้แสดงว่าจีโนไทป์ก็เป็น A เล็ก แล้วก็ A เล็ก ดังนั้นค่ะ A เล็ก 1 ตัวได้มาจากสีดำ A เล็กอีก 1 ตัวก็ต้องได้มาจากสีเทา ตรงนี้ก็เลยเป็น A ใหญ่แล้วก็ A เล็กนะคะ สีเทาตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น A ใหญ่ A เล็ก สรุปว่าเราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้ไหมว่าอะไรเป็นลักษณะเด่นอะไรเป็นลักษณะด้อยจากเหตุการณ์นี้นะคะ จากเหตุการณ์นี้เราก็สรุปไม่ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ตัวนี้เราก็สรุปไม่ได้ว่าลักษณะใดมันเป็นลักษณะเด่น ลักษณะใดเป็นลักษณะด้อย เพราะอะไรคะ เพราะว่าทั้งสองกรณีเนี่ยสามารถทำได้ตามเงื่อนไขทั้งคู่เลย เราก็เลยไม่สามารถที่จะสรุปได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ ถ้าผสมระหว่างแมวนะคะ ระหว่างแมว F1 ที่เป็นสีดำ ซึ่งสีดำตรงนี้ค่ะ มันเกิดจากการผสมของแมวสีดำแล้วก็แมวสีเทาด้วยกันเองค่ะ พบว่าบางครั้ง อันนี้บางครั้งนะคะ ได้ลูกแมวสีดาว เอ้ย สีเทา ท่านสามารถวิเคราะห์การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม สีขนแมวได้หรือไม่ ประโยค keyword สำคัญค่ะ มันก็คือคำว่าแมว F1 เนี่ยแหละค่ะ แมว F1 สีดำทั้งหมด ถ้าเป็นแบบนี้อ่ะ ตอนแรกอ่ะเขามีผสมสีอะไรนะ แมวสีดำ แล้วก็แมว มอแอลแมวค่ะ แมวสีเทา มีทั้งแมวสีดำแล้วก็แมวสีเทา ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ เป็นรุ่น parent หรือว่ารุ่นพ่อแม่นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพ่อแม่ค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าพอเราเอามาผสมกันแล้วเนี่ย มันกลับกลายเป็นแมวอะไรชนิดเดียวเลย F1 ค่ะ เป็นแมวดำ อันนี้เป็นแมวดำนะ แต่ว่าพอ F2 อะค่ะ มันมีทั้งแมวดำแล้วก็แมวเทา อันนี้นะคะ มีทั้งแมวดำแล้วก็แมวเทา จากประโยคนี้จากตรงนี้นะคะ ลักษณะตัวนี้ก็คือลักษณะแมวดำ อันนี้ลักษณะก็คือขนสีอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ต้องเป็นสีเทานะคะ อันนี้เป็นแมวสีเทาค่ะ แสดงว่าเขาให้สีดำเป็นลักษณะเด่นค่ะ ดังนั้นข้อนี้เนาะเราก็จะแทน A ใหญ่ค่ะ แทนแมวสีอะไรคะ แมวขนสีดำ สีดำ A ใหญ่นะคะ เราแทนด้วยแมวขนสีดำ ดังนั้นค่ะนักเรียนคะ แมวเทา แมวเทาก็ต้องเป็นอะไรคะ แมวเทาก็จะต้องเป็น A เล็ก A เล็ก แมวดำตัวนี้ก็จะต้องเป็น A ใหญ่ A เอ้ย A ใหญ่แล้วก็ A ใหญ่นะคะ ถ้าเอาทั้งสองตัวนี้มา cross กัน เอาลักษณะนี้มา cross กันนะคะ เขาก็จะได้ออกมาเป็นแมวอะไรทั้งหมดเลย แมวดำทั้งหมดเลยนะคะ แมวดำ แต่แมวดำตรงนี้ค่ะเป็น heterozygous นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาเอา F1 กับ F1 cross กันเองก็คือผสมกันเองค่ะ สิ่งที่เราได้เนาะ เราก็จะได้ออกมาเป็นมีแมวดำแล้วก็แมวเทาจริงไหม ถ้าเกิดเรา cross ออกมาตามปกติเนี่ย เราก็จะได้จีโนไทป์ออกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก ซึ่งทั้ง2จีโนไทป์อันนี้ค่ะ เราให้ออกมาเป็นแมวดำนะคะ ส่วนแมวเทามีจีโนไทป์เดียวก็คือ A เล็ก A เล็กนะคะ คำถามค่ะ ท่านสามารถวิเคราะห์การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมสีขนแมวได้หรือไม่ คำตอบในข้อนี้ก็คือ ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นข้อนี้นะ เราสามารถพิจารณาได้นะคะ เราสามารถพิจารณาได้ค่ะ โดยสิ่งที่เราได้มา เราต้องบอกว่าเราได้มาจากข้อนี้นะคะ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นขนสีดำค่ะ ขนสีดำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเด่นค่ะ ส่วนขนสีเทาเป็นลักษณะด้อยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะที่ได้จากข้อมูลของข้อ 12.3 ค่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับข้อที่ 12 ค่ะ